งานวิจัยได้แสดงผลงานชิ้นสำคัญของภารกิจยานอวกาศฉางเอ๋อห้าของจีนที่เดินทางไปลงบนดวงจันทร์เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ มีการค้นพบแร่ธาตุที่ภายในแร่ธาตุตัวนั้นมีน้ำอยู่ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือคำยืนยันที่สามารถพูดได้ในวันนี้ว่าบนดวงจันทร์มีน้ำครับ โอ้คำคำนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยตอนนี้บอกว่ามีน้ำอยู่บนดวงจันทร์นี่โอ้โหแล้วนักวิทยาศาสตร์ยังเพิ่งยืนยันว่ามีน้ำเป็นจำนวนมากซ่อนอยู่นะครับ ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราพยายามที่จะไปสร้างอย่างโครงการลูน่าเกตเวย์เราพยายามที่จะไปพำนักอาศัยเราจะใช้ดวงจันทร์เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นสถานีอวกาศของโลกนะครับเพื่อที่ว่าถ้าเราจะประกอบจรวดเพื่อที่จะเดินทางไปดาวอื่นๆในอนาคตนะฮะอย่างเช่นดาวอังคารที่เราจะไปในอีกสี่ปีแปดปีข้างหน้า นะครับเราก็ต้องมีฐานปฏิบัติการอยู่บนดวงจันทร์เพราะว่าการที่จะ ส่งจรวดออกจากดวงจันทร์มันใช้พลังงานน้อยกว่าการส่งออกจากพื้นผิวโลกมากๆนะฮะ แต่การจะไปอยู่บนดวงจันทร์สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือมนุษย์จะดำรงอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีทรัพยากรอย่างน้ำนะครับหรือว่าจะใช้อะไรในการแปลงเพื่อที่จะได้ ออกซิเจนมาหายใจนะครับสองสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากออกซิเจนเพื่อการหายใจและน้ำเพื่อใช้ในการอยู่อาศัยในรูปแบบต่างๆนะครับ ยุคสมัยแรกๆเราก็เพ่งเล็งไปที่ส่วนที่เป็นส่วนโค้งส่วนเว้าที่เป็นหลุมอุกกาบาตโดยเฉพาะในขั้วใต้นะฮะของดวงจันทร์ซึ่งบริเวณหลุมอุกกาบาตในขั้วใต้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นบริเวณที่ไม่ว่าดวงจันทร์จะหมุนไปทางไหน ในหลุมอุกกาบาตนี้จะไม่โดนแสงอาทิตย์เลยนะครับมันก็จะทำให้มีน้ำแข็งเกาะอยู่ในหลุมอุกกาบาตนั้นเป็นจำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์ตั้งเป้าว่าถ้าเราสามารถเอาน้ำแข็งในหลุมอุกกาบาตเหล่านั้นมาใช้งานได้หนึ่งคือเราเอาน้ำมาแยก เอช ทู โอ เราก็จะได้ไฮโดรเจนเพื่อใช้ในการทำเป็นพลังงานจะขับเคลื่อนจรวดหรือจะขับเคลื่อน อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับใช้เป็นพลังงานได้ออกซิเจนก็เอามาให้นักบินอวกาศหรือว่าคนที่อาศัยอยู่บนนั้นหายใจได้หรือน้ำเนี่ยถ้าเอามาสกัดก็เป็นของเหลวเพื่อใช้ในการดำรงอยู่อาศัยได้ด้วยนะครับ น้ำแข็งในหลุมอุกกาบาตเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลย แต่ปัจจุบันนะครับหลังจากที่เราส่งยานสำรวจนะครับลงไปหลายลำมากๆเราเริ่มค้นพบสิ่งใหม่ๆบนดวงจันทร์มากแล้ว ก่อนหน้านี้เคยมีอยู่งานวิจัยชิ้นหนึ่งผมจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดนะครับค้นพบว่า แม้กระทั่งในดินนะฮะ ในดินบนดวงจันทร์เนี่ยพื้นผิวดวงจันทร์ที่ดูเป็นดินฝุ่นแห้งๆสีเทาเนี่ยนะครับ ถ้าเราทะลุลงไปในเนื้อดินเนี่ย นะฮะจังหวะที่แทงเข็มตัวอย่างหรือท่อเพื่อเก็บเศษวัสดุลงไปเนี่ยนะฮะเจาะลงไปปุ๊บเนี่ย เราค้นพบว่ามันมีไฮโดรเจนและออกซิเจน ฝังอยู่ในดินพอแทงเข็มลงไปเนี่ยโอ้โหมันมีออกซิเจนและไฮโดรเจนแลบออกมานะครับรั่วออกมาเต็มไปหมดเลย แสดงว่าในพื้นผิวของดวงจันทร์เนี่ยนะฮะทุกวันนี้มันโอบอุ้มไฮโดรเจนและออกซิเจนอยู่ มีสองอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าในพื้นผิวของดวงจันทร์อาจจะมีน้ำซ่อนอยู่ก็ได้เพราะองค์ประกอบของน้ำก็คือไฮโดรเจนกับออกซิเจนถูกไหมครับอ่าถ้ารวมกันสองอย่างนี้มันอาจจะมีจังหวะควบแน่นแต่มันต้องมีวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะห่อหุ้มมันไว้เพื่อให้มันทนต่อสภาวะได้เพราะว่าพื้นผิวดวงจันทร์ส่วนใหญ่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองภายใน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ วันใช่ไหมฮะแล้วเราก็เออไม่ใช่ยี่สิบแปดวันผมพูดผิดเสร็จแล้วเราก็จะมีด้านที่เราโดนแสงอาทิตย์นี่นะฮะหมุนวนมาทุกๆสิบห้าวัน สิบห้าวันที่โดนแสงอาทิตย์เนี่ยถ้าฝังอยู่ในดินเฉยๆแล้วควบแน่นเป็นน้ำยังไงก็ระเหิดระเหยแน่นอนไม่รอดครับแต่งานวิจัยครั้งนี้นะครับโอ้โห มีการค้นพบเลยนะครับว่าแร่ธาตุในฝุ่นดวงจันทร์ที่เก็บรวบรวมโดยยานฉางเอ๋อห้าของจีนนะครับถูกส่งมานะครับมีการค้นพบว่า ร้อยละสี่สิบเอ็ดของน้ำหนักแร่ธาตุทั้งหมด เป็นน้ำครับ แร่นี้จะมีลักษณะคล้ายกับ อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษนะผมไม่รู้ ใครเข้าใจบอกด้วย Novograblenovite นะซึ่งได้รับการระบุเมื่อไม่กี่ปีก่อนนี้ว่าในหินบะซอลต์จากคาบสมุทรคัมซัตกาของรัสเซีย เป็นหินแบบเดียวกันซึ่งมีแร่ธาตุแบบเดียวกันและเป็นทั้งเวอร์ชั่นบนดวงจันทร์และบนโลก มีสูตรทางเคมีดังต่อไปนี้ เอ็น เอช สี่ เอ็ม จี ซี ไอ สาม หก เอช สอง โอ นะครับซึ่งเป็นโครงสร้างผลึกแบบเดียวกันทั้งบนโลกและบนดวงจันทร์ ภายในแร่ธาตุหรือผลึกเจ้า Novograblenovite ตัวนี้นะครับ มีการค้นพบว่ามันมีน้ำซ่อนอยู่ในแร่ธาตุนี้ครับในผลึกนี้นะฮะซึ่งมันสามารถลอดพ้นจากแสงหรือว่ารังสีของดวงอาทิตย์นะฮะที่จะทำให้มันระเหิดและอุณหภูมินะฮะไปได้ เราทำให้เราค้นพบว่าเอ๊ะอย่างนี้เราอาจจะสืบค้นไปถึงต้นกำเนิด และการปรากฏและการเกิดน้ำบนดวงจันทร์ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เป็นสิ่งที่ลี้ลับมากๆแล้วเราไม่มีทางรู้ได้เลยแต่วันนี้เราเหมือนเราได้จิ๊กซอว์ตัวแรกมาแล้วนะฮะการรู้ว่ามีน้ำอยู่ที่ไหนในดวงจันทร์ บ้างเนี่ยนะฮะ มันมีประโยชน์ต่อภารกิจสำรวจดวงจันทร์ในอนาคตมากๆนะครับหนึ่งคือเราอาจจะไม่ต้องพึ่ง ขั้วใต้นะครับที่ลงในหลุมอุกกาบาตแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งในนั้นนะฮะการเดินทางมันอาจจะยุ่งยากมันอาจจะระยะไกลนะครับแล้วการเดินทางบนดวงจันทร์มันก็จะช้าด้วยใช่ไหมครับแต่ เราก็อาจจะใช้พวกน้ำที่อยู่ในดินเหล่านี้เนี่ยสกัดออกมาแล้วเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับโอ้โหถ้าในดินดวงจันทร์ใต้พื้นผิวลงไปมีทั้งน้ำมีทั้งไฮโดรเจนมีทั้งออกซิเจน อันนี้ ผมว่าโครงการอวกาศอื่นๆเนี่ยฉายแววแห่งความสดใสมาเยอะเลยนะครับเราพร้อมที่จะไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์นะฮะแล้วคนที่อยู่บนนั้นก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับเรื่องอาหารการกินไม่ต้องพูดถึงครับทุกวันนี้นะครับเขาสามารถเพาะชิ้นโปรตีนหรือว่าชิ้นเนื้อขึ้นมานะครับโดยที่ไม่ต้องมีเลี้ยงสัตว์จริงๆแล้วนะฮะเราสามารถเพาะชิ้นเนื้อขึ้นมาได้แต่มันยังใช้เวลาอยู่ต้องใช้กระบวนการที่จะทำให้มันเร็วขึ้นเพื่อเพียงพอต่อความต้องการนะครับ ถ้าเราทำทุกอย่างนี้ได้หมดเราจะไปอาศัยอยู่อย่างถาวรบนดวงจันทร์ได้เป็นระยะเวลานานๆโดยที่เราสามารถทำสถานีอวกาศบนนั้นไปประกอบจรวดบนนั้นอยู่บนนั้นเป็นปีเป็นเดือนโดยที่ไม่ต้องสต็อกออกซิเจนน้ำและอาหารเลยนะครับสามารถอยู่บนนั้นได้เลยโอ้โหสุดยอดมากนะครับถ้าน้ำถูกผูกไว้กับแร่ธาตุนะครับ ที่เป็นหินที่เขาเรียกว่าลิโกลิตบนดวงจันทร์นะครับเขาบอกว่าไฮโดรเจนและออกซิเจนที่จับตัวกันในดินนี้ก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของโมเลกุลไฮดรอกซิลอื่นๆและเป็นสารประกอบที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจนที่สัดส่วนที่แตกต่างจากน้ำแต่เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ นะฮะการค้นพบครั้งนี้ทำให้ฉางเอ๋อห้าประสบความสำเร็จมากๆนะครับว่าเป็นความหวังเลยว่าการตรวจจับน้ำเป็นโมเลกุลจริงๆหรือเป็นโมเลกุลไฮดรอกซิลอื่นๆซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้นะครับตอนนี้นะครับ ทีมงานบนโลกนะครับนำโดยนักฟิสิกส์คุณชี่เฝิงจินและคุณมู่หนานเหาจาก Chinese Academy of Science นะครับได้ทำการวิเคราะห์ดังกล่าวแล้วนะครับส่งตัวอย่างจากฉางเอ๋อห้ามานะครับเอาไปทดสอบการเลี้ยวเบนของรังสี X คริสตัลและเทคนิคการวิเคราะห์ไอโซโทปทางเคมีนะครับปรากฏว่าโมเลกุลที่เขาค้นพบอยู่นะครับเป็นแร่ธาตุที่เป็นผลึกน้ำมากถึงหกผลึกนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยไอ้ผลึกแบบนี้มันไม่ค่อยก่อตัวขึ้นบนโลกนะครับ แต่มันจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่เท่านั้นอย่างเช่นปฏิกิริยาของหินบะซอร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้หรือการระเบิดของภูเขาไฟนะฮะซึ่งในนั้นเนี่ยจะอุดมไปด้วยน้ำและแอมโมเนียนะครับแต่บนดวงจันทร์เนี่ยนะฮะไอโซโทปของคลอรีนเนี่ยมีเยอะกว่าแสดงว่าน้ำนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นน้ำสะอาดนะครับเพราะว่าใส่คลอรีนเข้าไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ผมพูดเองเหมือนเวลาเราใส่คลอรีนลงไปในสระไม่ไม่อันนี้เขาบอกว่า ถ้ามันไม่ได้เป็นแอมโมเนียโอกาสที่ของเหลวในนั้นมันจะกลายเป็นกรดหรือกลายเป็นด่างจนที่เราไม่สามารถเอามาดัดแปลงได้เนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงแต่ถ้ามันมีความเป็น คลอรีนนะครับมันก็จะมีโอกาสที่เราจะใช้ประโยชน์จากของเหลวเหล่านั้นได้นะครับซึ่งอันนี้มีการสันนิษฐานว่าแหล่งน้ำและพวกผลึกของเหลวเหล่านี้อาจจะเกิดจากสมัยก่อนที่เกิดภูเขาไฟบนดวงจันทร์แล้วก็แตกระเบิดออกมานะครับแล้วก็เกิดจากการควบตัวรวมเป็นผลึกเล็กๆเหล่านี้มันจึงสามารถโอบอุ้มน้ำที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตของดวงจันทร์นะครับน้ำเนี่ยไม่ได้เอามาบริโภคอย่างเดียวนะครับหรือเอามาใช้ประโยชน์อย่างเดียวเราสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ของดวงจันทร์ได้ด้วยว่าดวงจันทร์เคยมีน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นกับมันนะฮะสิ่งเจ้าผลึกพวกนี้มันถึงได้โอบอุ้มน้ำในประวัติศาสตร์เหล่านี้เอาไว้แล้วเราสามารถเอามาค้นคว้าและวิจัยต่อได้นะครับว่าโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยดวงจันทร์มันเคยมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับสักประมาณแบบหลายร้อยล้านปีหลายพันล้านปีนะฮะ การค้นพบอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ค้นพบบนดวงจันทร์นั่นก็คือการค้นพบเกลือไฮเดรต เขาบอกว่าเกลือไฮเดรตเนี่ยมีความเสถียรกว่าน้ำแข็งมากๆนะฮะ มันสามารถทนอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ ที่โดนแสงอาทิตย์ได้โดยที่ไม่สูญเสียตัวคุณสมบัติในตัวมันเองแล้วเกลือไฮเดรตเนี่ยสามารถเอามาแปลงเป็นของเหลวหรือเป็นน้ำได้ในภายหลังนะฮะอันนี้ผมอ่านมาจากข่าวผมไม่ชัวร์นะครับผมอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่เขาบอกว่ามันเสถียรกว่าน้ำแข็งน้ำแข็งที่เราจะไปเอาในหลุมอุกกาบาตเนี่ยมันอาจจะไม่มันอาจจะการนำเอามาใช้มันอาจจะยากกว่านี้เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์เนี่ยเราอยู่ตรงไหนก็ได้เราจะอยู่ด้านไกลหรือด้านใกล้ของดวงจันทร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ภูมิประเทศที่เหมาะสมแล้วเราก็สามารถเจาะลงไปในดินแล้วก็เอาผลึกเหล่านี้แล้วก็มาสกัดเอาน้ำหรือเอาของเหลวเหล่านี้มาทำวิจัยมาทำประโยชน์มาใช้ประโยชน์มาทำเป็นสิ่งที่เราจะรองรับได้ในอนาคต นี่คือจากวันนี้ไปคุณเดินไปบอกคนแถวบ้านคุณได้เลยนะครับว่าล้ำหน้าโชว์เขาบอกแล้วว่าบนดวงจันทร์มีน้ำครับ